สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับการเรียนวิชาเคมีกับคุณครูรสสุคนธ์หนูงามนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ตรงนี้มันยังไม่ปกตินะคะเราก็มาเจอกันในรูปแบบของการเรียนการสอนแบบออนไลน์กันก่อนนะคะโดยวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในเรื่องของ สารละลายกันจะมาให้นักเรียนทำความรู้จักว่าสารละลายมันคืออะไรแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นสารละลายบ้างนะคะจำเป็นไหมที่สารละลายเนี่ยค่ะจะต้องเอ่อเป็นของเหลวอย่างเดียวนะคะจะเป็นของแข็งได้ไหมหรือว่าจะเป็นแก๊สได้หรือเปล่านะคะตามหลักปกติโดยทั่วไปอะค่ะถ้าเกิดสมมติว่านักเรียนดื่มน้ำแบบนี้ค่ะหนูจะได้เป็นสารที่เป็นตัวเดียวก็คือน้ำเราจะเรียกมันว่า liquid แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อใดก็ตามที่หนูบอกว่าเออสั่งอะไรดีอะแดงโซดาหนึ่งแก้วอย่างเงี้ยค่ะจากแม่ค้าแบบนี้ค่ะเราจะเรียกว่ามันคือสารละลายซึ่งสารละลายเนี่ยเกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปมารวมกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างมีน้ำแดงถูกต้องไหมคะลูกที่เป็นน้ำตาลแล้วก็มีน้ำหรือถ้าใครสั่งโซดาก็ยังมีโซดาอีกแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นสารละลายทีนี้สารละลายเนี่ยค่ะมันจะแยกออกเป็นสองเอ่อไม่ใช่สองมันจะแยกออกเป็นสามสถานะมันจะเป็นของแข็งก็ได้นะคะเป็นของเหลวก็ได้หรือว่าเป็นแก๊สก็ได้มันจะมีสารละลายประเภทที่เป็นเนื้อเดียวหรือเนื้อผสมก็ได้มันจะเป็นแบบนี้ถ้าตามหลักปกติโดยทั่วไปถ้ามีสถานะเป็นของแข็งอย่างเช่นกลุ่มของนาคแล้วก็กลุ่มของทองเหลืองถ้าเป็นสมมติว่าเป็นของเหลวก็จะเป็นกลุ่มของน้ำเกลือน้ำเชื่อม น้ำหวานหรือเวลาหนูดื่มเหล้าก็จะมีแบบอะไรไม่ใช่หนูดื่มเหล้าคนทั่วไปดื่มเหล้าก็จะเป็นพวกอะไรคะมีเอ่อมีเหล้ามีแอลกอฮอล์ถูกต้องไหมคะผสมกับผสมกับน้ำหรือโซดาอะไรก็ว่าไปโอ้โหยกตัวอย่างใกล้ตัวมากก็จะเป็นประมาณนี้หรืออันต่อไปจะเป็นแก๊สสถานะแก๊สสถานะแก๊สอย่างเช่นในที่นี้คืออากาศ อากาศถามว่ามีอะไรบ้างมีเพียงเอ่อออกซิเจนอย่างเดียวให้เราหายใจอย่างเดียวไหมไม่นะคะไม่ใช่ก็จะเป็นพวกคาร์บอนไดออกไซด์นะคะคาร์บอนมอนอกไซด์มีแก๊สออกซิเจนมีแก๊สไนโตรเจนมีแก๊สต่างๆที่เป็นควันพิษตอนนี้ พี เอ็ม เยอะมากก็จะรวมกันเยอะแยะมากมายไปหมดหรือจะเป็นแก๊ส แอล พี จี ตัวนี้ก็ได้ถ้าเป็น แอล พี จี ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อเป็นโพรเพนแก๊สโพรเพนบวกกับแก๊สบิวเพนหรือเป็นแก๊สหุงต้มที่อยู่ตามบ้านเรือนของนักเรียนโดยทั่วไปนะคะจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งหมดสามสถานะเลยทีนี้ พอเวลาเราใช้เรียกในเรื่องของความเข้มข้นของสารละลายแต่ละอย่างเนี่ยค่ะมันก็จะมีหน่วยในการใช้ที่แตกต่างกันซึ่งหน่วยที่ใช้ในการคำนวณความเข้มข้นของสารละลายต่างๆเนี่ยโดยตามหลักปกติโดยทั่วไปถ้าเราคำนวณความเข้มข้นของสารละลายมันจะ เป็นปริมาณของตัวถูกละลาย หรือของตัวละลาย หารด้วยปริมาณของสารละลายมันจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยค่ะนักเรียนจะเป็นของตัวที่ถูกละลายหรือตัวละลายนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นของตัวทำละลายหรือปริมาณของสารละลายที่มันมีทั้งหมด ทีนี้ในเรื่องของความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยค่ะมันจะมีอยู่ด้วยกันหลายหลายเขาเรียกว่าไงอะ หลายชื่อหลายหน่วยมากๆเลยนะคะ มันจะมีอยู่ในหน่วยของร้อยละ อยู่ในหน่วยของส่วนในล้านส่วน อยู่ในหน่วยของส่วนในพันล้านส่วน อยู่อยู่ในหน่วยของโมลาร์อยู่ในหน่วยของ molarity หรือ molality นะคะ หรือว่าอยู่ในหน่วยของเศษส่วนโมลก็ได้นะคะ มันเป็นด้วยกันหลายหน่วย ทีนี้แต่ละหน่วยทำหน้าที่แตกต่างกันยังไง แต่ละหน่วยก็คือว่าเรามาดูหน่วยแรกกันที่เราจะคำนวณเรื่องความเข้มข้นของสารละลาย หน่วยแรกที่ครูจะพูดถึงเนี่ยค่ะ เราจะได้ยินกันบ่อยมากเลยก็คือในหน่วยของร้อยละ ในหน่วยของร้อยละเนี่ยค่ะ จะแยกออกไปเป็นสามตัวอีกค่ะ มันจะมีร้อยละโดยปริมาตร ถ้าเป็นร้อยละโดยปริมาตรอะค่ะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ V by V เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าร้อยละโดยปริมาตร V ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า volume volume คือปริมาตรใช่ไหมคะ สูตรที่เราจะใช้คือเปอร์เซ็นต์ V by V จะมีค่าเท่ากับปริมาตรของตัวละลาย หารด้วยปริมาตรของสารละลายทั้งหมด นักเรียนคะอีคำว่าตัวละลายเนี่ยค่ะ มันคือตัวถูกละลาย อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าครูเอาน้ำตาลมาใช่ไหมคะลูก เอาน้ำตาลมาละลายในน้ำแม่บอกว่าอ่ะคนน้ำตาลให้แม่หน่อยซิเดี๋ยวแม่จะเอาไปทำน้ำเชื่อมเอามาทำขนม ใครคือตัวถูกละลาย ก็ต้องเป็นน้ำตาล ถูกต้องไหมคะลูก ใครเป็นตัวทำละลายก็ต้องเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราแยกค่ะ ด้านบนหนูจำไว้เลยว่าจะเป็นของตัวถูกละลายหรือตัวละลาย ส่วนด้านล่างจะเป็นของตัวทำละลายหรือปริมาณของสารละลายที่มีทั้งหมดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าเป็นร้อยละโดยปริมาตร เราจะใช้หน่วยตรงเนี้ยเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม ด้านล่างหน่วยก็จะเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม แล้วมีคำว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องคูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ จะได้หน่วยออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทีนี้หน่วยที่ใช้เราจะต้องใช้เป็นหน่วยเดียวกันค่ะ จะเป็น ซี เอ็ม กำลังสามก็ได้ หรือว่าเป็น เอ็ม แอล ก็ได้ หรือเนี่ยตัวเนี้ยคือมิลลิลิตรก็ได้ จากที่เราเคยเรียนมาใช่ไหมครูเคยสอนเรื่องที่แล้ว คือ ซี เอ็ม กำลังสามหรือ เอ็ม แอล เราจะใช้ในกรณีที่หน่วยมีสถานะเป็นของเหลวนะคะ อ่ะ สมมุตินะ สมมุติครูบอกว่า อ่ะ เราไปหยิบกรดไฮโดรคลอริก ห้า อ่ะ ไม่ใช่ไปหยิบ ไปเตรียมสารไฮโดรคลอริกค่ะ นักเรียนไปเตรียมสารละลายไฮโดรคลอริก ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรมาให้ครูซิ หมายความว่ายังไง อี ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรหมายความว่าในสารละลายไฮโดรคลอริกเนี่ยค่ะ หนึ่งร้อย ซี เอ็ม หนึ่งร้อย ซี เอ็ม หนึ่งร้อย มาจากไหน ตรงนี้มาจากคำว่าเปอร์เซ็นต์ จะมีเนื้อสารไฮโดรคลอริกละลายอยู่ ห้า ซี เอ็ม ซึ่งอีตัว ห้า ซี เอ็ม เนี่ยเป็นตัวของคำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันมีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าหนูไปเตรียมสารละลาย หนูไป ตวงมาเลยค่ะ หรือไป pipette มาเลย เอาไฮโดรคลอริกมาดูตามปริมาตรคือ ห้า ซี เอ็ม แล้วเอามา อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ pipette ใส่ในในในน้ำนะคะ ในน้ำกลั่นหรือน้ำเปล่าของเราเนี่ย ปรับปริมาตรให้เป็น หนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสามตามขวดลูกบาศก์เซนติเมตรของเรา volumetric flask นะคะ เราก็จะได้ออกมาละนะคะ ว่าสารตัวนี้มีความเข้มข้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรก็จะเป็นแบบนี้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นหลักการสังเกตคือร้อยละโดยปริมาตรจะเป็น ซี เอ็ม กำลังสามต่อ ซี เอ็ม กำลังสามคือง่ายๆเลยคือเป็นของเหลวเนาะ อันที่สองค่ะลูกมา อันที่สองเนาะ อันที่สองจะเป็นอะไร อันที่สองจะเป็นร้อยละโดยมวล โอ้โห อันนี้เจอบ่อยมากคำว่าร้อยละโดยมวล มวลก็คือมีหน่วยเป็นกรัมใช่ไหมพอเวลาเขาคำนวณปริมาณของสารนะคะ นักเรียนเขาจะใช้เป็น เอ็ม แอล เป็น ซี เอ็ม เป็นกรัม ก็แล้วแต่บริบทของของสารแต่ละตัวว่าเขาจะใช้ความเข้มข้นหรือหน่วยเป็นอะไร ถ้าสมมติว่าเป็นโดยมวลนะคะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ W by W หรือ W by W ตรงนี้ก็คือ weight ก็คือน้ำหนักนั่นเอง เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ weight by weight จะมีค่าเท่ากับมวลของตัวละลาย ซึ่งตรงนี้ก็คือตัวของถูกละลายนั่นเองที่ครูบอกไป ถ้าเปรียบเสมือนอน้ำเชื่อมเมื่อกี้ก็คือข้างบนก็คือเป็นของน้ำตาลเหมือนเดิม ด้านล่างก็เป็นเป็นของอะไรเหมือนเดิมลูก เป็นของน้ำถูกต้องไหมคะ แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่า อันนี้ถ้าเป็น weight weight คือน้ำหนักใช่ไหมจะมีหน่วยเป็นกรัมกับกรัมค่ะลูก แล้วหนูก็คูณหนึ่งร้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความแตกต่างดูไม่ยากเลย ร้อยละโดยปริมาตรคือ volume by volume จะเป็น ซี เอ็ม ต่อ ซี เอ็ม แต่ถ้าเป็นร้อยละโดยมวลจะเป็นกรัมต่อกรัม แต่ว่าคูณด้วยอะไรเหมือนกัน คูณด้วยหนึ่งร้อยเหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ หน่วยที่ใช้เป็นหน่วยเดียวกันครูดอกจันไว้ให้ก็คือหน่วยกรัม เพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่าสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ สองเปอร์เซ็นต์ มี keyword คือคำว่าโดยมวลหมายความว่ายังไง หมายความว่าในสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์หนึ่งร้อยอะไรลูก โดยมวลหนึ่งร้อยกรัม จะมีเนื้อสาร เค โอ เอช คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ละลายอยู่กี่กรัมคะ ละลายอยู่สองกรัม เพราะคำว่าสองกรัมมาจากคำว่า สองเปอร์เซ็นต์ โดยมวลนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ยากนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหม พอได้อยู่เนาะ ถ้าไม่ได้ก็ยังไงก็ถามครูได้นะคะอ่ะเรามาดูหน่วยร้อยละในหน่วยที่สามกัน ครูพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นร้อยละโดยอะไรลูก ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร อ่ะ เราก็ต้องคิดนิดนึงละ เฮ้ย อันนี้ร้อยละโดยมวล มวลคือตัว G เมื่อกี้ครูสอนไว้ ถูกต้องไหมคะ ต่อปริมาตร ปริมาตรคือตัว ซี เอ็ม กำลังสามหรือ เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นพอเวลาหนูมาใช้สูตรในการคำนวณใช่ไหมคะลูก มันจะเป็น เปอร์เซ็นต์ weight by volume ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ พอเวลาเราสังเกตหน่วยคนละตัวละ เพราะฉะนั้นข้างบนค่ะมวลของตัวละลายหรือตัวถูกละลายจะมีหน่วยเป็น G ค่ะ เป็น G คือกรัมนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นปริมาตรของสารละลาย ซึ่งเป็น ซี เอ็ม กำลังสามหรือมิลลิลิตรก็ได้ แต่อย่าลืมค่ะคุณนายค่ะ คุณผู้ชายทั้งหลาย คุณนายทั้งหลายนะคะ อันนี้คือคำว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะลูก เปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องมีคูณอะไรด้วย คูณร้อยนะคะ หนูอย่าลืมว่าคูณร้อย เพราะฉะนั้นพอเวลาหนูดูเราต้องดูสามรูปแบบเลยว่าโจทย์หาอะไรลูกร้อยละโดยปริมาตร โจทย์หาร้อยละโดยมวล หรือโจทย์หาร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร มันจะมีด้วยกันสามตัวนะคะสามสูตรด้วยกัน ดังนั้นพอเวลาสูตรที่ใช้ใช้คนละหน่วยกันแล้วแต่บริบทของโจทย์อีก ว่าโจทย์ให้หน่วยมาเป็นอะไร จะเป็นกรัมต่อ ซี เอ็ม กรัมต่อมิลลิลิตร กิโลกรัมต่อ ดี เอ็ม หรือว่ากิโลกรัมต่อลิตรก็ได้แล้วแต่บริบทของมันนะคะ แต่ว่านักเรียนสังเกตเนาะถ้าเป็นกรัมก็ต้องเป็น ซี เอ็ม ถ้าเป็นกรัมก็ต้องเป็นมิลลิลิตร แต่ถ้าหน่วยให้มาเป็นกิโลกรัมก็ต้องเป็น ดี เอ็ม กำลังสามหรือกิโลกรัมก็ต้องคู่กับลิตรเป็นประมาณนี้นะคะ สมมุติว่าสมมุติว่าอะไรครูบอกว่าครูเตรียมสารละลายเกลือมาโซเดียมคลอไรด์นะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ weight by volume หมายความว่ายังไง พอเวลาครูทำหนูดูจุดสังเกตนะ เราจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวทำละลายก่อน เพราะฉะนั้นในสารละลายโซเดียมคลอไรด์เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตรงนี้หน่วยจะเป็น ซี เอ็ม กำลังสาม เพราะตรงนี้คือตัวทำด้านล่างเป็น volume เราจะใช้ตรงนี้เป็น ซี เอ็ม กำลังสามจะมีเนื้อสารโซเดียม มีเนื้อสารโซเดียมคลอไรด์อยู่เท่าไหร่ลูก อยู่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เป็นเนื้อสารอยู่ อยู่เนื้อสารอีกแล้วครู เนื้อสารอยู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นกรัมค่ะนักเรียนค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ออกมาเนาะ ทีนี้ พอเข้าใจไหม พอได้ไหม นะคะ ตอนนี้พอเวลาเราดูนะคะ นักเรียนใช้ในการคำนวณบ้าง โจทย์จะถามหาร้อยละว่ามีค่าร้อยละเท่ากับเท่าไหร่ รอบนี้ครูจะเอาสูตรแค่สามสูตรพอนะ เพราะว่าพอเวลาเราหาร้อยละเนี่ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกันหกสูตรนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ โจทย์บอกว่าโซเดียมคลอไรด์ห้าสิบกรัมในน้ำสองร้อยกรัม มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยร้อยละโดยมวล อ่ะ มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยร้อยละโดยมวล พอเวลาครู ดูที่โจทย์ใช่ไหมคะ ครูก็จะสังเกตก่อนละ เฮ้ย โจทย์ให้ร้อยละโดยอะไรมา โจทย์ให้ร้อยละโดยมวลมา เพราะฉะนั้นร้อยละโดยมวลตรงเนี้ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight นะคะ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight ดังนั้นพอเวลาหนูทำใช่ไหมคะลูก ด้านบนจะเป็นตัวละลาย ด้านล่างจะเป็นปริมาณของสารละลายทั้งหมด เวลาเราสังเกต อันนี้มีหน่วยเป็นกรัม ตัวละลาย อันนี้ตัวทำละลายมีหน่วยเป็นกรัม และด้านล่างคือสารละลายทั้งหมด เพราะฉะนั้นพอเวลาใส่ด้านบนใส่ไปค่ะ ห้าสิบ กรัมค่ะ อันนี้คือตัวละลายหรือตัวถูกละลาย และด้านล่างค่ะ หน่วยเป็นหน่วยกรัมกับกรัมเหมือนกัน เอา ห้าสิบ มาบวกกับ สองร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสารละลายทั้งหมดที่มี แล้วนักเรียนก็คูณด้วยร้อย เพราะโจทย์ถามหาเป็นเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอันนี้เอา ห้าสิบ หาร สองร้อยห้าสิบ ความเข้มข้นของเกลือที่เราได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วอขอโทษ weight by อะไรลูก weight by weight ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไป อันนี้ไม่ยากนะคะลูก ไม่ยาก ไม่ยาก ข้อต่อไปครูบอกว่าอะไร อ๋อ อันนี้มีความซับซ้อนของโจทย์ให้มานิดหนึ่ง โจทย์ให้อะไรออกมา อันนี้โจทย์ให้กรดแอสคอร์บิกมา ซึ่งอ๋อขอโทษขอโทษไม่ใช่แอสคอร์บิกขอโทษนะคะ อันนี้เป็นกรดแอซิติก ให้กรดแอซิติกมา ซึ่งกรดแอซิติกเนี่ย โจทย์ให้มาเป็น ศูนย์จุดห้า โมล ในน้ำ ในน้ำเท่าไหร่ลูก ในน้ำสามโมล มีความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ weight by weight เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น weight by weight ใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ให้หนูมา โจทย์ให้เป็นโมลมาค่ะ แต่พอเวลาเราไปคำนวณความเข้มข้นเป็น weight by weight เราต้องใช้หน่วยเป็นอะไรลูก เราต้องใช้หน่วยเป็นกรัม เพราะฉะนั้นหนูทำยังไง โอ้โห เรียนมาแปดแสนล้านรอบค่ะนักเรียน เราต้องทำโมลให้เป็นอะไรก่อน ให้เป็นกรัมก่อน แล้วถึงไปใช้ในการคำนวณได้ เพราะฉะนั้นตัวแรกค่ะ นักเรียนหาของตัวถูกก่อน ตัวถูกในที่นี้คือของอะไร ของกรดแอซิติกค่ะ เราใช้สูตรอะไรคะ ทำโมลให้เป็นกรัมก็ใช้ N เท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเอง พอเราใช้สูตรนี้เราหาตัว G ใช่ไหม N ครูให้มาเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ปุ๊บหารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู คือเอา C สิบสองคูณสองบวกหนึ่งคูณสี่บวกสิบหกคูณสองได้เท่ากับเท่าไหร่ หกสิบ เอา ศูนย์จุดห้า คูณหกสิบ ตรงนี้ตัวละลายมีค่าเท่ากับ สามสิบ กรัม หลังจากนั้นครูให้อะไรมาต่อ ครูให้น้ำมา ให้น้ำมาเท่าไหร่ ให้น้ำมาสามโมล แต่ความเข้มข้นอันนี้เราต้องใช้หน่วยเป็น เป็นกรัม ดังนั้นพอเราใช้หน่วยเป็นกรัม หนูก็ต้องทำน้ำค่ะลูก ให้มีหน่วยเป็นกรัมก่อน ใช้สูตรเดียวกันคือ N เท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ง่ายๆเลยคือเอาตัวสามโมลตัวเนี้ยไปคูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู ของน้ำ อันนี้ก็คือขึ้นใจแล้วก็คือไปคูณ สิบแปด ถูกต้องไหม ได้เป็น ห้าสิบสี่ กรัม พอได้เป็น ห้าสิบสี่ กรัมปุ๊บ เราได้แล้วทั้งของตัวละลายแล้วก็ตัวทำละลายใช่ไหมคะ เรามาแทนค่าเลยค่ะลูก เป็นเปอร์เซ็นต์ เอา weight by weight มีค่าเท่ากับ สามสิบ ส่วนด้วย สามสิบ บวกกับ ห้าสิบสี่ แล้วก็คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย นักเรียนอย่าลืม หนึ่งร้อย นะคะ เพราะว่าเวลาทำข้อสอบหรือเวลาทำแบบฝึกหัดนักเรียนลืมกันบ่อยมาก ดังนั้นข้อนี้จะมีความเข้มข้นเป็น สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ weight by weight หรือว่าเป็น สาม สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง โดยมวลก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะ มีความรู้สึกว่ายากไหมคะ ตรงนี้ยังพอได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงอะเราเรายังใช้สูตรพื้นฐานที่เราเคยเรียนมารอบที่แล้วอยู่อ่ะเรามาดูข้อนี้บ้าง ข้อนี้โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าในสารละลายเอาไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตร อันนี้มาแล้วโดยปริมาตรจำนวน ห้าร้อย ซี เอ็ม มีเนื้อสารไฮโดรคลอริกอยู่เท่าใด อันนี้โดยปริมาตรหาเนื้อสารไฮโดรคลอริกแสดงว่าหาตัวละลายถูกต้องไหมคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์มาละ ดังนั้นโจทย์ให้เปอร์เซ็นต์ด้านซ้ายมาเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับตัวละลายค่ะ ที่เราต้องการหาก็คือตัวถูกละลายนั่นเอง หารด้วยปริมาตรของสารละลายทั้งหมดที่โจทย์ให้มาคือ ห้าร้อย แล้วนักเรียนก็คูณด้วยอะไรลูก คูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ เราหาตัวอะไร ตัวถูกละลายหรือตัวละลายเราไม่ทราบว่าเป็นตัวไหน เราให้แทนมันเป็นตัวแปรอะไร ตัวแปร x ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่ะลูกนักเรียนค่ะ ห้าร้อย ตรงนี้จากหารนักเรียนย้ายไปเป็น เป็นตัวคูณ แล้ว หนึ่งร้อย ตรงนี้มันเป็นตัวคูณอยู่ นักเรียนย้ายมาเป็นตัว ตัวหาร หนูเอา ศูนย์จุดห้า คูณ ห้าร้อย ค่ะ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นตัวละลายหรือตัวถูกละลายของหนูจะมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า ซี เอ็ม กำลังสาม ข้อนี้หน่วยจะเป็นอะไรลูก ซี เอ็ม กำลังสาม เพราะว่าอะไร เพราะอันนี้เป็นร้อยละโดยปริมาตรนั่นเองนะคะ ไหวไหมคะ โอเคนะ อ่ะ เราลองมาดูข้อต่อไปนะคะ อันนี้โจทย์บอกว่าอะไร อ่า เรามาดูนะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ โจทย์บอกว่า เค โอ เอช โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ สามสิบเจ็ด กรัม ละลายในน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยมวลต่อปริมาตร ในหน่วยมวลต่อปริมาตร ก็คือครูตกคำว่าอะไรไปลูก ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ขออภัยด้วยนักเรียนเขียนเพิ่มด้วยนะคะ อันนี้จะต้องมีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ หนูจะเห็นว่าโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่เขาให้มาเนี่ยคือ สามสิบเจ็ด กรัม อันนี้มีหน่วยเป็นกรัม ละลายในน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดังนั้นพอเวลาหนูทำเปอร์เซ็นต์ weight by volume จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด ค่ะ ตัวละลายหน่วยเป็นกรัมหารด้วย สองร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นมิลลิลิตร แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย ด้านล่างนี้ค่ะนักเรียนจะเห็นว่านักเรียนไม่ได้สามารถเอา สามสิบเจ็ด มาบวกกับ สองร้อยห้าสิบ ได้ เพราะอันนี้อยู่ในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร แล้วมันเป็นคนละหน่วยกัน เพราะฉะนั้นด้านล่างจะเป็นตัวของสารที่เป็นตัวทำละลายหรือตัวของสารละลายทั้งหมดนั่นเองนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ weight by volume หรือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรค่ะ อันนี้คือความแตกต่างนะ เออ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ นักเรียนถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูซ้ำสักหนึ่งรอบนะคะ สองรอบตามนั้นนะคะ แล้วก็จะมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะ อ่ะอันนี้อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ อันนี้โจทย์บอกว่าอะไรตัวอย่างที่ห้าโจทย์บอกว่าน้ำตาลกลูโคสค่ะ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ห้า กรัม และ ไม่ใช่ค่ะละลายในน้ำครูผิดอีกแล้วนะคะเขียนเพิ่มไปหน่อยตรงนี้จะต้องเป็นคำว่าอะไรคะละลายในน้ำสองร้อยสามสิบกรัม มีอาถ้าน้ำมีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสามจงคำนวณหาความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรอันนี้เป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะแต่สิ่งที่โจทย์ให้มาจากการสังเกตของเรานักเรียนดูนะคะ ตัวละลายโจทย์ให้มาเป็นกรัม ในน้ำโจทย์ให้มาเป็นกรัมแต่พอเวลาเราทำหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรมันต้องเป็นกรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสามเพราะฉะนั้นข้อนี้หนูต้องทำตัวของสารละลายทั้งหมดเนี่ยค่ะที่มีหน่วยเป็นกรัมให้เป็น ซี เอ็ม กำลังสามก่อนเราจะใช้สูตรอะไรเราต้องทำตัวสารละลายใช่ไหมจากกรัมให้เป็น ซี เอ็ม กำลังสามก่อนใช้สูตรอะไรคะ อ่าเราเรียนไปหรือยัง D เท่ากับ M ส่วนอะไรลูกส่วน V ถูกต้องไหมคะเพราะอันนี้เราเรียนไปละนะคะเพราะว่าโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้ความหนาแน่นมาเราสามารถแปลงได้ดังนั้นเราต้องการหา V เราย้าย V ขึ้นไปเป็นตัวหลักแล้วเอาตัว D มาเป็นตัวหารแทนดังนั้นตรงนี้ค่ะมวลตรงนี้คือสองร้อยสามสิบกรัมหารด้วยความหนาแน่นที่โจทย์ให้มาคือหนึ่งกรัมต่อ ซี เอ็ม กำลังสามเพราะฉะนั้น กรัมตัดกรัมหน่วยที่ได้จะเหลือปริมาตรเพียงแค่สองร้อยสามสิบ ซี เอ็ม กำลังสามอันนี้ครูแจกแจงวิธีให้นะคะเพราะว่าจะได้รู้ว่าที่มามันคืออะไรแต่ถ้านักเรียนสังเกตเห็นจริงๆความหนาแน่นของข้อนี้ก็คือเขาให้มาหนึ่งกรัมต่อหนึ่ง ซี เอ็ม หนูก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเพราะว่ายังไงก็จะมีค่าเท่ากันอยู่ดีเนาะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งกรัมต่อหนึ่ง ซี เอ็ม ดังนั้น พอเวลาหนูมาแทนค่าลูก เป็นเปอร์เซ็นต์ weight by volume นะคะก็จะมีค่าเท่ากับตัวละลายคือห้ากรัมหารด้วยสารละลายก็คือสองร้อยห้าสิบจากกรัมเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ซี เอ็ม เรียบร้อยละแล้วนักเรียนก็คูณด้วยหนึ่งร้อยค่ะคำตอบที่ได้ออกมาจะเป็น สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ weight by volume นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นความเข้มข้นในหน่วยของร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะเป็นตัวอย่างที่ห้าโอเคเนาะยังไหวนะคะ อ่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะคะอ่ะมาดูอันที่สองบ้าง อันที่สองค่ะเป็นความเข้มข้นอันที่สองเนาะอันนี้เป็นความเข้มข้นนะคะในหน่วยของ พี พี เอ็ม ส่วนในล้านส่วนเพราะเวลาหนูหานักเรียนตามหลักปกติเลยตัวถูกละลายจะต้องอยู่ด้านบนแล้วก็สารละลายทั้งหมดจะต้องอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้น พี พี เอ็ม เนี่ยค่ะจะมีค่าเท่ากับมวลหรือปริมาณของตัวละลายหารด้วยมวลหรือปริมาณของสารละลายแล้วก็คูณสิบกำลังหกคูณสิบกำลังหกนี่คือหนึ่งล้านไงคะมันก็เลยเป็นสิบกำลังหกนะคะกับอันที่สามค่ะหน่วยความเข้มข้นอันที่สามครูใช้ ร่วมกันเลยก็คือติดติดกันไปเลยก็คือเป็นส่วนในพันล้านส่วนอันนี้เพิ่มคำว่าพันมา พันก็คือสิบกำลังสามเอาง่ายๆเลยจะได้ไม่ต้องคิดเยอะจะได้จำง่ายๆใช่ไหมคะอันนี้ส่วนในพันล้านส่วนจะเป็น พี พี บี พี พี บี คือถ้าเป็น M ก็คือ million ใช่ไหมคะ B ก็คือ billion นะคะเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นมวลหรือปริมาณของตัวละลายหารด้วยมวลของหรือปริมาณของสารละลายแต่เปลี่ยนจากสิบกำลังหกลูกเป็นสิบกำลังเก้าเพิ่มมาอีกกำลังสามเพราะว่าอันนี้เพิ่มคำว่าพันมาจำง่ายๆแบบนี้ตอนนี้พอเวลาใช้หน่วย ปริมาณของตัวถูกหารด้วยทั้งหมดเหมือนเดิมนั่นแหละหน่วยที่ใช้จะเป็นหน่วยกรัม ซี เอ็ม มิลลิลิตรเป็นกิโลกรัมเป็น ดี เอ็ม หรือว่าเป็นเป็นลิตรก็ได้แต่ว่าหน่วยของทั้งตัวถูกแล้วก็เป็นของหน่วยของสารละลายเนี่ยจะต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะอย่างเช่นครูบอกว่า พี บี สองบวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า พี พี เอ็ม หมายความว่ายังไงหมายความว่าในสารละลายหนึ่งล้าน พี พี เอ็ม คือหนึ่งล้านครูใช้หน่วยตรงนี้เป็น ซี เอ็ม กำลังสามจะมี พี บี สองบวกละลายอยู่เท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ซี เอ็ม กำลังสามถ้าด้านบนเป็น ซี เอ็ม ด้านล่างต้องเป็น ซี เอ็ม ด้วยมันจะเป็นแบบนี้นะคะหรือครูบอกว่า ซี ดี ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ พี พี บี หมายความว่ายังไงก็คือในสารละลาย หนึ่งพัน ล้านถ้าตรงนี้เป็นกรัมก็จะมี ซี ดี ละลายอยู่เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ กรัมนะคะหน่วยกรัมกับกรัมก็จะเป็นหน่วยที่ต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะก็คือแล้วแต่บริบทของสารว่าเขาจะตรวจสอบหาอะไรนะคะในสารตัวนั้นๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นะอ่ะถ้ามาเป็นการคำนวณบ้างมาเป็นการคำนวณอันนี้โจทย์บอกว่าอะไรในตัวอย่างที่หกอ่ะเราลองมาดูกันเขาบอกว่ามี เอส ซี นะคะหนึ่งมิลลิกรัมละลายในน้ำจนได้สารละลายหนึ่งกิโลกรัม สารนี้มีความเข้มข้นคอขอขอคือความเข้มข้นนะคะครูย่อในย่ออีกทีนะคะคอขอขอคือความเข้มข้นเท่าใดในหน่วย พี พี เอ็ม เพราะฉะนั้น พี พี เอ็ม ตรงนี้ค่ะ จะเป็นอะไรอยู่ด้านบนลูกอะไรอยู่ด้านบนจะเป็นตัว ละลายอยู่ด้านบนแล้วข้างล่างจะเป็นสารละลายทั้งหมดใช่ไหมคะคูณด้วยสิบกำลังอะไรลูก พี พี เอ็ม คือคูณสิบกำลังหกมันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้หน่วยเป็นเป็นกรัมอันนี้เป็นกิโลกรัมมิลลิกับ K เราต้องทำให้เป็นหน่วยกรัมเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังอะไรมิลลิคือลบสามด้านล่างเป็นกิโลกิโลคือกำลังสามหน่วยก็จะเหลือกรัมเหมือนกันละดังนั้นพอเวลาเราทำใช่ไหมคะลูกด้านล่างมีกำลังเป็นบวกถ้าเราตีลังกากลับขึ้นไปมันจากบวกมันจะกลายไปเป็นอะไรคะมันจะกลายไปเป็นลบดังนั้นมันก็จะเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามคูณด้วยสิบกำลังลบสามแล้วคูณด้วยสิบกำลังหกเพราะฉะนั้นหน่วยในที่นี้อ่ะขอโทษความเข้มข้นในที่นี้จะเหลือเพียงแค่หนึ่ง พี พี เอ็ม นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นหน่วย พี พี เอ็ม ออกมาเพราะฉะนั้นบ่งบอกให้รู้ว่าในสารละลาย หนึ่งล้านกรัมนะคะจะมีเนื้อของ เอช จี เนี่ยละลายอยู่ในนั้นคือหนึ่งกรัมนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่เจ็ดกันนะคะตัวอย่างที่เจ็ดอีกนิดเดียวก็จะหมดแล้วในเรื่องของสารละลายสามหัวข้อนี้นะคะของ part แรกนี้นะอันนี้เขาบอกว่าสลลคืออะไรลูกสลลคือสารละลายนะคะย่อในย่ออีกทีหนึ่งครูเนาะโซเดียมไนเตรตค่ะมีโซเดียมไนเตรตอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า กรัมในน้ำสองร้อยห้าสิบกรัมสลลคือสารละลายนี้มีคอขอขอคืออะไรลูกคือความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยของ ppm ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น ppm มีค่าเท่ากับตัวละลายค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า กรัมหารด้วยอะไรลูก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า กรัมบวกสองร้อยห้าสิบกรัมทำไมตรงนี้ถึงต้องบวกสอง เอาตัวละลายมาบวกด้วยเพราะอันนี้เขาบอกว่าในอะไรคะในน้ำในน้ำมันไม่ใช่คำว่าสารละลายทั้งหมดเราก็ต้องเลยต้องบวกตัวตัวถูกละลายไปด้วยหรือตัวละลายไปด้วยนะคะแล้วก็คูณด้วยสิบกำลังหกเพราะว่ามันเป็น ppm เพราะฉะนั้นหนูจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า กรัมหารด้วย สองร้อยห้าสิบจุดศูนย์หนึ่งสองห้า กรัมคูณสิบกำลังหกสิ่งที่เรียนได้ออกมาคือจะเป็นอะไรลูก จะเป็นนับถอยหลังใช่ไหมคะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าเพราะฉะนั้นจะเป็นห้าคูณสิบกำลังห้านะคะไม่ใช่กำลังห้ากำลังลบห้าค่ะแล้วก็คูณสิบกำลังหกหนูจะได้ออกมาเป็นห้าคูณสิบก็จะเป็นห้าสิบ ppm นั่นเองนะคะก็จะเป็นคำตอบที่ได้ออกมาเนาะไหวไหมคะ พอได้อยู่นะคะ อ่ะข้อสุดท้ายของ part นี้นะคะจะเป็นข้อที่แปด ข้อที่แปดเขาบอกว่าในอากาศในอากาศหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ สองจุดสามศูนย์ คูณสิบกำลังลบสามมิลลิลิตรความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์มีในอากาศเนี้ยมีค่าเท่าใดในหน่วยของ ppb คำว่าในอากาศแสดงว่าในอากาศเป็นสารละลายหรือยัง เป็นสารละลายแล้วถูกต้องไหมคะเพราะว่าในอากาศมีสารหลายตัวมากเลยเพราะฉะนั้นพอเวลาหนูคำนวณก็จะเป็น ppb นะคะมีค่าเท่ากับตัวละลายคือของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะหารด้วยในสารละลายคือในอากาศคือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแล้วคูณด้วยสิบกำลังอะไรลูกถ้าเป็น ppb คือสิบกำลังเก้าถูกต้องไหมคะดังนั้นพอเวลาเราใช้คูณเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองจุดสามศูนย์ หารด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบคูณได้คำตอบออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ตรงนี้เป็นคูณสิบกำลังลบสามดึงลงมาเหมือนเดิมและอันนี้ก็คือคูณสิบกำลังลบเก้าไป ดังนั้น สิบกำลังลบสามกับสิบกำลังเก้าเหลือสิบกำลังหกค่ะเราถอยหลังทศนิยมไปให้เป็นเลขสัญกรณ์เพราะฉะนั้นถอยหลังไปกี่ตำแหน่งหนึ่ง สอง สองตำแหน่งจะได้เป็น หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลังลบหกก็จะเหลือเพียงแค่กำลังลบสี่ ppb เท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณความเข้มข้นของสามหัวข้อด้วยกันก็คือจะมีความเข้มข้นในหน่วยของร้อยละนะคะความเข้มข้นในหน่วยของ ppm แล้วก็ความเข้มข้นในหน่วยของ ppb ค่ะสำหรับ part นี้เราจะจบกันด้วยเรื่องของความเข้มข้นของทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามต่อในคลิปหน้าในเรื่องของความเข้มข้นตัวต่อไป แต่ว่าเรื่องของแบบฝึกหัดนักเรียนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งตามไปให้ทีหลังเลยจ้า สวัสดีจ้าทุกคน